มันจะดนตรีแป๊บนึง เริ่ม ดังๆค่ะนับดังๆ
6 7 8
1
2 3 4 5 6
ดังๆค่ะนับดังๆ 1
2 3
ถอยหลัง
5 6 7 8 1 2 3
ยัก ยัก
5 6 7
กีบหลัง
1 2 3 4
กีบหลัง
5 6 7
ไขว้มือ
1 2 3 4 5 6 7 8
นกหันหน้าหน่อย เริ่มใหม่ ไม่ยังไม่เดินหน้ายังไม่เดินหน้า1 2
3 4 5 6 7 8
เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ 1 2 3 4 5 6ยัก ยัก กีบหลัง กีบหลัง
5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7
เดินหน้า
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4
ผิดแล้วนะเนาะผิดเมื่อกี้นะถ้าเดินหน้ามันอยู่ต้องอยู่ทางนี้